อัปเดตความคืบหน้าคดีแตงโมนะครับสำหรับใครที่ยังติดตามนะครับยังไม่จบนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเมื่อวานนะครับ ยี่สิบสอง นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคุณหมอธวัชชัยกับพี่เอกราชนะครับ ได้ไปให้การได้ไปให้ข้อมูล และไปให้หลักฐาน ที่เป็นพยานกับลุงอัจฉริยะนะครับเกี่ยวกับรูปภาพ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหก รูปภาพกระติกนะครับแล้วก็รูปภาพ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับ พยานสองปากอันนี้นะครับได้รับหมายจากลุงอัจฉริยะเพื่อเป็นพยานนะครับเรามีการดำเนินการหลายหลายขั้นตอนนะครับและมีหลายคดีมาก คดีนี้นะครับลุงอัจฉริยะร้องทุกข์กล่าวโทษกับกระติกและพวกนะครับเพราะจะต้องมาพิสูจน์กันว่าภาพถ่ายเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกรูปคู่แตงโมกับกระติกนะ จริงหรือไม่จริงเขาบอกว่าจริงใช่ไหมครับก็เดี๋ยวมาพิสูจน์กัน ของใครจริงของใครปลอมเอาง่ายๆส่วนรูปภาพ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับรูปเดี่ยวของกระติกนะครับ เราพิสูจน์แล้วตามคำพิพากษาเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ลุงอัจฉริยะมีการยกฟ้องนะครับและศาลเชื่อว่ารูปภาพเดี่ยวของกระติกนะ background ข้างหลังนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีเป็นไปไม่ได้เวลานั้นจะถ่ายรูปติด background ข้างหลังสะพานพระรามแปดนะครับ นะครับเพราะว่าเวลาถ่ายเนี่ยตำแหน่งมันอยู่จุดเดียวกันกับรูปภาพคู่ที่เขาตัดต่อนะครับเอาง่ายๆตัดต่อแน่นอน อ่า เป็นไปไม่ได้ครับเพราะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีเนี่ย มันเลยสะพานสังฮีมาแล้วมันเลยจรัญเก้าสิบสองมาแล้ว background ข้างหลังวันที่เราจำลองเดี๋ยวผมจะภาพขึ้นนะครับ ที่มิสแกนเขาถ่ายอ่ะข้างหลังมันจะติดรัฐสภาเห็นได้ชัดว่าเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีตำแหน่งอยู่ตรงนั้นและศาลเชื่อจึงระบุอยู่ในคำพิพากษาครับ เรามีการันตีศาลอาญาที่ลุงอัดยกฟ้องนะครับในข้อหาหมิ่นประมาทแต่เนื้อหาทั้งหมดเป็นนิติวิทยาศาสตร์หมด เราจะเอามาหักล้าง เป็นการตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐนะครับและเอกสารเนี่ยเราส่งมอบให้กับ ดี เอส ไอ ตรวจสอบนะครับซึ่งคดีนี้ที่ผมพูดตรงนี้มันไม่เกี่ยวกับ ดี เอส ไอ นะครับเป็นคดีส่วนตัวของภาคประชาชนที่ลุงอัด ดำเนินการเองและ เอาคุณหมอธวัชชัยมาเป็นพยานเกี่ยวกับกายภาพ เรื่องรูปภาพนะครับมาอธิบาย หลักนิติวิทยาศาสตร์ทฤษฎีความเป็นจริงนะครับส่วนพี่เอกเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญด้านโปรแกรมเมอร์ เขาก็จะมีโปรแกรม มีผู้เชี่ยวชาญ ที่การันตีในเรื่องราวเหล่านี้ นะครับและศาลเชื่อใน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 กระบวนการของลุงอัจฉริยะนะครับ และที่สำคัญนะครับพยานอีกปากหนึ่งได้ส่งหมายพยานไปแล้วก็คือใคร พี่ยักษ์ครับพี่ยักษ์ DSI มาเป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องรูปภาพ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหก ด้วย เรื่อง ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสาม ด้วย เข้ามาเป็นพยานตรงนี้ด้วยเอาละสิทุกอย่างมันอยู่ในกระบวนการเดี๋ยวความจริงมันก็จะกระจ่างเองครับทุกคน ทีนี้แล้วนะครับ วันที่ยี่สิบหกเนี่ยนะครับที่จะถึงเนี่ยครับ ลุงอัจฉริยะนะครับ ได้มีการ ดำเนินการกับเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่ง นะครับก็คือใคร พยานที่ไม่ใช่แพทย์นะครับไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ ดำเนินคดีอาญากับเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่านะครับ ที่ให้การเท็จนะครับต่อเจ้าพนักงาน สำคัญมากนะครับประเด็นนี้สำคัญ ติดตามดีๆนะครับแล้วก็เบิกความเท็จต่อศาลอีก ซึ่งเป็นสาระสำคัญที่สุดเลยเพราะว่า คุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์ถูกตัดออกจากการเป็นพยานในเรื่องนี้นะครับเพราะอะไร เกี่ยวกับกับเรื่องบาดแผล ของแตงโมนะครับ ที่ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแต่เขาไปยืนยันว่าบาดแผลเกิดจากใบพัดเรือ ซึ่งเรามีการคัดคำพิพากษาหลังจากคำพิพากษาคดีหลักเสร็จสิ้นนะครับเรามีการคัดนะครับเราจึงเห็นนะครับ และเขาได้นำคลิปวิดีโอของดีเจท่านหนึ่ง ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ ทุกคนน่าจะรู้นะครับ เอาไปยืนยันเอาไปสืบพยาน ในศาลด้วยซึ่งเรือมันคนละรุ่นเลยครับเนี่ยสำคัญครับ สำคัญมากวันที่ยี่สิบหกนะครับเดี๋ยวลุงอัด มีการดำเนินการน่าจะมีการแถลงข่าว ฝากติดตามด้วยนะครับทีนี้แล้วในส่วนตรงนี้นะครบทุกกระบวนการที่พี่เอกราชคุณหมอธวัชชัยได้ไปเข้าไปเป็นพยานให้กับ ลุงอัจฉริยะ เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาทุกคนจะทราบเองครับ มีสองส่วนนะครับภาคประชาชน ภาคของ ดี เอส ไอ ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐ ว่าบิดเบือนข้อเท็จจริง คดีแตงโมหรือไม่ก็คือต้นน้ำอะครับต้นน้ำ แต่ถ้าไม่บิดเบือนมันก็ไม่เป็นไรครับเป็นการตรวจสอบเราจะไม่กล่าวหาใครเราจะตรวจสอบตามพยานหลักฐานหลักความเป็นจริง นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับรูปภาพ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีอะตำแหน่งมันอยู่ตรงไหน นะครับมันขัดจากหลักความเป็นจริง มันอยู่ในคำพิพากษาอย่างชัดเจนส่วนรูปภาพ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหก เราก็ตรวจสอบต่อแต่ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีอันนี้ชัดเจนแน่นอนครับเพราะศาลเชื่อนะครับ ไม่เกี่ยวกับคดีหลักนะครับศาลเชื่อเป็นคดีฟ้องร้องนะแต่ลุงอัดเอาไปพิสูจน์ เราแค่พิสูจน์ว่าแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือ เราแค่พิสูจน์ว่าแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ ถ้าอยากให้เราเชื่อเอารูปสวยๆแตงโม มาอีกหลายๆรูปสะพานพระรามแปด เขาก็ไม่ออกมาใช่ไหมครับ มันสำคัญนะครับหลายๆอย่างครับ แล้วก็ที่นี้ ในส่วนของการตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ที่ ดี เอส ไอ เขากำลังทำอยู่ ช่วงประมาณเดือนกันยานะครับเดือนกันยา รอ ดี เอส ไอ เขาแถลงเลยครับเป็นการสรุป ว่าใครเนี่ย จะโดนคดีอะไรมั่ง ว่าใครเกี่ยวข้องมั่งนะครับ ช่วงเดือนเดือนเดือนกันยาเนี่ยต้นเดือนหน้าเนี่ยต้นเดือนกลางๆเนี่ยประมาณนะครับที่ข่าวได้มานะครับช่องผมช่องหลักนะครับ เนี่ยครับทุกคนคดียังไม่จบนะครับฝากช่องด้วยนะครับ ช่องผมคือช่องหลักทีมงานคุณหมอธวัชชัยรายละเอียดทุกอย่างผมจะลงไว้ในช่องนะครับทุกอย่างตามกระบวนการมันมีเวลาของมันครับ ความยุติธรรมมีอยู่จริง ความยุติธรรมไม่มีวันหมดเวลานะครับ และจะหาความจริงเจอแต่เราทะลุซอยไปแล้วครับแต่ทุกอย่างมันต้องพิสูจน์กัน มันจะมีหนึ่งเดียวความจริงมันมีหนึ่งเดียวครับ แล้วก็ในส่วนกระบวนการที่บ้านพระอาทิตย์อาจารย์ปานเทพนะครับ มีการคัดตอนนี้คัดมาเรื่อยๆครับกองปึ๊กครับกองไปปึ๊กคัดเอกสารนะครับ แม่ยื่นเข้าไปเป็นโจทย์ร่วมทางบ้านพระอาทิตย์ทางทีมงานเนี่ยยื่นเข้าไปเป็นโจทย์ร่วมต่อยื่นอุทธรณ์ครับ และทุกคนจะทราบเองหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันไม่เคยโกหกใครครับ มีเพียงคนเท่านั้นที่จะเลือกบิดเบือนความจริงนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับสำคัญนะครับ หนึ่งคนหนึ่งแชร์นะครับผมคิดว่าเป็นสะพานบุญให้กับแตงโมแตงโมมีพลังจริงๆนะครับ ให้คนมันรู้เลยครับว่ากระบวนการเราอะขั้นตอนไปถึงไหนนะครับ ฝากส่งกำลังใจใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาให้พวกเรานะครับเป็นพลังบวกมากเวลาเราอ่านนะครับเวลาเราอ่านเราเราเรามีพลังบวกจริงๆแล้วผมก็ส่งต่อให้กับผู้ใหญ่คุณหมอธวัชชัยเอกราชอาจารย์มาเทพลุงอัดได้อ่าน ก็มีกำลังใจกันครับ ฝากด้วยนะครับช่องผมแล้วก็ช่องยูยูทูบนะครับฝากด้วยนะครับช่องแม่ก้าคนเมือง ทีมงานพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยฝากติดตามด้วยครับ YouTube ลงสองช่องทางครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวสารให้ดูเรื่อยๆนะครับ ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ